ยม เกินเวลาแล้วนะคะ เอาเป็นว่าปฏิวัติสีในที่นี้ก็คือหมายถึงปฏิวัติวัฒนธรรมที่เคยอยู่เป็นศัพท์เฉพาะของกลุ่มประเทศสังคมนิยม แล้วเราก็เห็นว่าในระบอบของพนมเปญเนี่ยมีมีลักษณะของความเป็นสังคมนิยมอยู่นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเขาได้เรียกตัวนักโทษที่เคยเป็นออกยา แล้วก็เคยเป็นนักลงทุนในประเทศของตัวเอง ได้ลงทุนด้านกิจการหลายอย่าง ทั้งมีทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่ายูนิคอร์น หรือไม่น่าจะใช้ยูนิคอร์น แต่เอาแค่ เอส เอ็ม อี แล้วกัน เป็นธุรกิจขนส่งด่วนอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็เป็นท้ายที่สุดเนี่ย พอคนคนนี้เริ่มจะแฉว่าระบอบพนมเปญเนี่ยมีมีลักษณะการกระทำทางออนไลน์ เป็นอาชญากรรมทางออนไลน์ มีการค้ามนุษย์ แล้วเขาถูกตามจับตัวที่รัสเซีย พอถูกส่งกลับมา ปรากฏว่ากิจการที่เขาลงทุนในพนมเปญทั้งหมดถูกริบ ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีสื่อที่จะพูดถึงเขา อันนี้มันเป็นระบอบแบบสังคมนิยมเลยนะ ไม่ต่างกันที่ทางบองทมแบบที่ปักกิ่งได้ทำกับนักธุรกิจของตัวเองบางคน แต่ว่าด้วยเหตุผลก็คือว่าในในธุรกิจข้ามชาติหรือธุรกิจภายในประเทศก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดว่าหน่วยงานรัฐของพรรคคอมมิวนิสต์เป็นผู้ลงทุนแล้วนะก็มีสิทธิ์ที่จะริบ แต่ดูเหมือนว่าที่ระบอบพนมเปญน่ะธุรกิจบางอย่างของออกยาพวกนี้แม้ว่าเบื้องหลังของออกยาพวกนี้อาจจะมีการเออได้มาซึ่งเงินที่มันเป็นสายดำอะแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะใช้ระบอบแบบโปรเจมานิสต์หรือว่าแบบพรรคคอมมิวนิสต์ก็คือไปริบทรัพย์สินของเขาทั้งหมด รวมถึงเมื่อเร็วๆนี้มีผู้เฒ่าคนหนึ่งคือแกเป็นอยู่มากับระบอบแบบคือก่อตั้งพรรคประชาชนกัมพูชามา แล้วในที่สุดเนี่ยแกไปเข้าพวกกับพรรคฝ่ายค้าน แกไปอุดหนุนพรรคฝ่ายค้าน ทีนี้ความที่แกเคยเป็นข้าราชการในระบอบโปรเจียมานิตมาก่อน แกได้ความที่แกเป็นระดับแบบเหมือนกับเป็นสมาชิกอาจารย์ไตรในพรรคประชาชนกัมพูชีเนี่ย แกชื่อกง last name ของแกคือกงอะนะ คือคุณตากงเนี่ยแกก็ตัดสินใจมาเข้าพวกกับพรรคฝ่ายค้านที่ตั้งขึ้นใหม่ ไม่ใช่พรรคของสมรังสีในประเทศนี่เลยเมื่อประมาณ สามสี่ ปี คือสัก สามสี่ ปีก่อนเนี่ยมันมีความรุ่งรางมากพอก่อนจะเลือกตั้งไงคะ ก่อนจะเลือกตั้งในปี สองสาม เนี่ย พวกเนี้ยได้เดินสายในการตั้งพรรคเพื่อจะสมัครลงแข่งขัน แล้วคุณตากงเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือ แต่ปรากฏว่าแกถูกยึดบ้านทันทีเลยค่ะ บ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่แกอาศัยมาตอน เอ่อ คล้ายๆกับว่าเป็นราชการเป็นข้าราชการไงคะ คือเมื่อกูเป็น <laughs> เมื่อเมื่อข้าพเจ้าเป็นข้าราชการอ่ะ แล้วต่อมาบ้านหลังนั้นอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ความที่แกเป็นข้าราชการระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ แล้วเป็นสมาชิกแบบอาจินไตรเป็นสมาชิกถาวรไปอีก แกก็เลยได้บ้านพักแบบเหมือนกับเป็นยึดมาจากวิลล่าใครสักแห่งหนึ่งเก่าแก่ริมแม่น้ำ แต่พอแกไปเข้าพวกกับพรรคฝ่ายค้านเท่านั้นแหละ กัมพูชาซึ่งบอกว่าตัวเองเป็นประเทศแบบประชาธิปไตยก็ไปริบบ้านหลังนั้นน่ะ มูลค่าเกือบร้อยล้านน่ะ คือความที่มันอยู่ใน location ที่ดีอ่ะ โดยอ้างโดยไปเอากฎหมายเก่าเลยว่านี่คือบ้านที่มันเคยเป็นสมัยที่ใช้ระบอบปรอเจียมานิต เพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านที่มีระบอบแบบนั้นน่ะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของ แม้แกจะอยู่มาตกรุ่นถึงสามรุ่นแล้วคือรุ่นแกรุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานน่ะ คิดดู โอ้สรกนี้มันมันจริงๆ เดี๋ยวนะคะ เรา
YouTube Premium?
ไม่